การฟาร์มที่สุดแสนลำบาก ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะยอมแพ้ไปแล้ว แต่นี่ระดับผม X Four R คำว่ายอมแพ้ไม่เคยมีอยู่ในหัว ถ้าใครไม่ได้กดไลค์ผมฝากกดไลค์ก่อนเลย ถ้ากดไลค์แล้วไปดูกันเลย
Umarubuxshop ร้านเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass rate สี่จุดห้า ถึง rate เจ็ดจุดห้า และระบบ วี ไอ พี Server มีถึง rate หก และยังมีรับกดผลปีศาจแบบ auto ที่จะเข้ารหัสคุณผู้ชมเนี่ยอย่างรวดเร็วเลยนะครับ มีระบบรับกด game pass ด้วยนะครับ ที่จะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ game pass ในราคาที่ถูกกว่าเติมเองนะครับ และมีบริการมากมายนะครับ อีกในเว็บนะ คุณผู้ชมก็สามารถไปดูได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมร้าน Umarubuxshop ครับผม
สำหรับไก่นะครับผมที่กำลังหาโค้ด Roblox นะครับผมสวยๆราคาถูกต้องร้านนี้เลย Roblox Toy Code ที เอช มีโค้ดมากมายราคาถูกแถมมีโค้ดฟรีที่แจกกันด้วยนะครับ ใครที่อยากได้เนี่ยนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมร้าน Roblox Toy Code ที เอช ครับผม
หากเราทำการซื้อโค้ดแล้วใส่โค้ด X โฟร์ อาร์ รับส่วนลดทันทีนะจ๊ะ สิบห้า บาท
พอเปิดคลิปมาเนี่ยผมก็เพิ่งรู้สึกตัวได้ว่าผมเนี่ยมาเกิดที่เกาะเก่าผมเนี่ยจึงไม่รอช้าครับรีบซื้อเรือแล้วก็แว้นไปที่เกาะกลางในทันทีพอผมขับเรือมาอีกสักพักเนี่ยก็มาถึงแล้วครับเกาะที่เป็นจุดเริ่มต้นของความมันทั้งหมดในคลิปนี้ด้วยความที่เกาะมันใหญ่แล้วผมเพิ่งกลับมาเล่นเนี่ยทางผมก็ไม่ค่อยจะรู้ครับว่ามันต้องไปทางไหนบ้างจนทำให้อยู่ๆเนี่ยผมก็ไปเจอกับประตูลับหรือว่าอะไรสักอย่างแต่ด้วยความที่ผมเนี่ยเล่น Blox Fruits มานานผมรู้ว่าเจ้าประตูเนี่ยต้องใช้ดาบฟันอย่างแน่นอนผมจึงไม่รอช้าครับรีบเอาดาร์กเบดผมมาฟันแล้วก็เข้ามาในประตูเลยพอผมเข้ามาเนี่ยก็ทำให้ผมถึงกับตะลึงเพราะมันมีดาบตรงกลางสุดเท่ปักอยู่แต่ก็มีไก่ monster น่าเกลียดมากมายเออแน่นอนครับผมโดนมันตบจนตายแต่ด้วยความซื่อบื้อของผมเนี่ยก็ทำให้ผมได้รู้ว่าผมลืม checkpoint แม่งเอ้ยจะทำให้ผมเนี่ยต้องขับจนเรือหัวกล้วยขู่ใจกลับไปที่เกาะกลางเหมือนเดิมเพื่อไปทำการฟาร์มเสียเวลาเลยไม่เล่ากด checkpoint เป็นอย่างตรงไหนทำไมถึงไม่กด และพอมาถึงที่เกาะกลางเนี่ยผมก็กำลังจะไป checkpoint แต่รู้สึกว่าทางเข้าเนี่ยมันจะยากเหลือเกินผมก็หามันไม่เจอแต่อยู่ๆเนี่ยเดินไปเดินมาไงได้ไปเจออุโมงค์เมื่อกี้ทั้งนั้นน่ะผมเนี่ยจึงรีบหยิบดาบคู่ใจขึ้นมาฟันประตูให้พังในทันทีครับผมเนี่ยจะเข้าไปแก้แค้นในพวกหน้าขาวนั่นแต่ดูว่าผมเนี่ยเลเวลจะห่างพวกมันมากเกินไปเพราะผมเนี่ยโดนมันลุมย้ำซะเละเลยและในที่สุดผมก็ตายตามเดิมครับอ๋อผู้กำกับครับผมไม่อยากตายทำไมผู้กำกับต้องบทเดิมให้ผมเลยด้วยเนี่ยไม่เข้าใจเลยจริงๆแต่พอเกิดมาผมก็ไม่รู้ว่าผมเนี่ยทำการไปดูหนังแนวนักสืบมากเกินไปหรือเปล่าเพราะผมเนี่ยทำการวิ่งไปนู่นวิ่งไปนี่เลยผมเนี่ยทำการเช็คทั้งต้นไม้เช็คทั้งพื้นเช็คทั้งหินว่ามันเนี่ยมีของฟรีให้เรารับหรือเปล่าของฟรีใครก็อยากได้ถูกมาพอผมทำการเดินไปรอบๆเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรเนี่ยผมจึงนั่งเรือหัวกล้วยเพื่อนรักของผมกลับไปที่เกาะเก่าผมมาถึงเนี่ยผมก็จึงรีบรับ quest ครับแล้วก็ไปฟาร์มต่อในทันทีถ้าถามว่าทำไมผมถึงไม่ฟาร์มเกาะใหม่อะเหรอก็ผมจะบอกให้เวลผมแม่งใหม่ถึงเมื่อกี้ไปดูมาแล้วมันต้องใช้เวล หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า แต่เวลของผมเนี่ยมันแม่งดันมีแค่ หนึ่งพันหกร้อย แย่เป็นบ้าเลยฟาร์มต่อดีกว่า แต่ผมเนี่ยก็เป็นคนที่อยู่ง่ายกินง่ายครับผมอยู่ไหนผมก็ฟาร์มได้หมดผมไม่จำเป็นว่าอยู่เกาะใหม่เกาะเก่าเกาะไหนมันก็เหมือนกันหมดอะจริงมาก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับจนเวลผมเนี่ยขึ้นมาเยอะพอสมควรเลยอะตั้งเออสองสามเวลก็ก็คงจะเยอะแหละมั้งเนาะก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเวรกรรมที่ทำมาหรืออะไรผมเนี่ยอยู่ๆก็โดนไอ้พวกม่อมกระจอกเนี่ยนะตบจนตายผมเนี่ยมันคนดวงสวยสอง องพันยี่สิบเอ็ด จริงๆจะปี สองพันยี่สิบสอง แล้วขอให้ดวงซวยหมดไปกับปีใหม่สักที ผมจะถือว่าเมื่อกี้ความโชคดีและการขับตลอดเนี่ยคือความเฮงซวย ผมแม่งลืม spawn point อีกแล้วทำไมผมถึงขี้หลงขี้ลืมในขณะนี้วะเนี่ยแต่ด้วยความโชคร้ายนั้นก็ยังเหมือนความโชคดีแล้วผมอยู่ผมนั้นเจอที่ฟาร์มใหม่ และผมจึงไม่รอช้ารีบไปรับ quest ของที่ฟาร์มนี้เพราะผมจะลองดูว่าที่ฟาร์มนี้เนี่ยมันดีแค่ไหนพอผมฟาร์มไปสักพักเนี่ยผมบอกเลยว่าไอ้หนูพวกนี้แม่งโคตรแจมทั้งตีง่ายทั้งในเวลเยอะถูกคุ้มรู้เนี่ยว่าเจ้าหนูพวกนี้เนี่ยมันดีไหมเบาผมจึงรีบไปรับ quest อีกรอบนึง และพอผมฟาร์มไปแป๊บนึงเนี่ยเวลผมก็ขึ้นมาตั้ง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า มันฟาร์มเพลินจริงๆเลยนะไอ้เจ้าตัวนี้ผมนี่กดไล่ให้เลยพอผมเนี่ยเวลครบแล้วผมก็ยังไม่ไปฟาร์มต่อครับทุกคนก็รู้นิสัยผมเป็นยังไงใช่เดินเล่นไงล่ะผมเนี่ยเดินเล่นไปเรื่อยๆครับแต่สิ่งที่ผมทำไม่ใช่ว่ามันจะไร้ประโยชน์แต่สิ่งที่ผมตามมันนี่คือผมสำรวจไปเผื่อมันมีจุดแบบว่า Easter egg แบบว่าแจกของแจกผลปีศาจฟรีแล้วคุณผู้ชมไม่ได้คือมาทำไงอะผมเนี่ยกำลังช่วยทุกคนอยู่นะเห็นบุญคุณหรือยังขอบคุณด้วยขอบคุณผมสิอ่ะผมหยอกหยอกหยอกทุกคนไม่ต้องมาขอบคุณด้วยแล้วครับบอกว่าทุกคนเนี่ยคือ เอฟ ซี ที่น่ารักของผมผมเลยต้องขอบคุณทุกคนที่มาดูคลิปผมต่างหากผมเนี่ยที่ทำการสำรวจมาเรื่อยๆอยู่ๆเนี่ยผมก็เจอร้านที่เหมือนลานศึกชิงเจ้ายุทธภพยังไงอย่างนั้นเลยแล้วพอผมเข้าไปไกลอ๋อเนี่ยมันคือร้าน พี วี พี นี่เองเห็นมันขึ้นว่าต้องให้มีสองคนเหยียบปุ่มแล้วมันจะเริ่มนับถอยหลังสาม สอง หนึ่งหรือเปล่าผมก็ไม่เคยทำเหมือนกันน่ะตอนแรกเราก็คิดว่ามันหลุดมาจากเรื่องดราก้อนบอลแซที่ไหนได้มันคือลานประลองในเกาะสตีโอ้ทำไมผมลืมไปสนิทใจเลยเนี่ยเราเนี่ยทำการเดินเล่นไปมาสิบชาติเสร็จผมก็เพิ่งนึกได้ผมเนี่ยควรกลับมาฟาร์มครับที่รีบกลับมารับ quest แล้วก็ไปฟาร์มต่อเพราะวันนี้เนี่ยเราต้องเวลขึ้นมากกว่านี้ไม่ใช่อยู่แค่ที่เดิมเข้าใจไหมงั้นไปฟาร์มซะพอผมเนี่ยทำการรับ quest เสร็จเป็นหนึ่ง quest แล้วก็ฟาร์มเสร็จเนี่ยมันจะทำให้ผมได้รู้ว่าเจ้าหนูพวกนี้เนี่ยมันอยู่ห่างไกลกันมากผมไม่รู้ว่าทำไมเขาต้องวางให้มันอยู่ห่างกันขนาดนี้ด้วยสามตัวอยู่ฝั่งนี้อีกห้าตัวอยู่ฝั่งนู้นแล้วเมื่อไหร่ quest ผมมันจะเสร็จอะกิน quest หนึ่งเป็นเวลาหนึ่งนาทีนานสุดๆอะที่ผมบ่นไปเนี่ยก็เพราะว่าผมอยากบ่นเฉยๆผมไม่ได้มีอะไรนะครับคนดูก็รู้ว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ขยันแค่ไหนผมเนี่ยชอบฟาร์มสุดๆผมเนี่ยรักคนดูมากเลยผมขยันลงคลิปบ่อยอะไรที่ทิ้งไปเนี่ยก็ไม่ใช่อะไรผมแค่ติดสาวเอ้ยผมแค่แบบว่าไม่มีกำลังใจเฉยๆแค่นั้นเองหยอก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 ผมพูดเล่นครับผมจะติดสาวได้ยังไงล่ะในเมื่อผมมีคนดูและ เอฟ ซี ที่น่ารักของผมอยู่ขนาดนี้แล้วอ่ะใครกล้าทิ้ง เอฟ ซี ไปหาสาวๆเนี่ยมันก็เร็วเกินพอแล้ว ผมไม่ใช่คนแบบนั้นแน่นอนผมรับประกันได้เลยและถ้าใครเนี่ยด่าผมว่าผมเนี่ยติดสาวจนทิ้งคนดูเนี่ยเชื่อผมจะงอนจริงๆเลยผมจะไม่ลงคลิปแปดวันแปดเดือนแปดปีเลยอ่ะคอยดูนะถ้าใครด่าผมผมจะบล็อกออกช่องทิ้งซะอ่ะพูดเล่นเหมือนกันพูดเล่นเหมือนกันอ่ะเรามาฟาร์มกันต่อดีกว่าผมเนี่ยฟาร์มอันนั้นเสร็จผมก็รีบมาฟาร์มต่ออีกหลายรอบนะครับคนดูผมฟาร์มวนไปเรื่อยๆอ่ะหลายรอบจริงๆนะถ้าใครดูช่องผมอาจจะรู้ว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ฟาร์มวนไปวนมาแบบโคตรน่าเบื่อเลยอ่ะผมเนี่ยทำการฟาร์มจนรู้สึกเกลียดการฟาร์มแบบเข้าเส้นผมจึงเลือกที่จะยืดเส้นยืดสายไปเดินเล่นดีกว่า และอยู่ๆเนี่ยเหมือนสมองผมมันก็คิดได้ว่าผมเนี่ยมีแค้นต้องชำระใช่เจ้าหัวขาวมันทำผมไว้ในต้นคลิปตอนนี้เองเดินค่าแน่ค่าเวลขึ้นมาเยอะแล้ว จากนั้นผมก็ไม่รอช้าครับรีบไปที่อุโมงค์มันทันที เอาดาบคู่ใจฟันเปิดทางหลังจากนั้น <laughs> ฮ่าฮ่า ชะตากรรมพวกแกจบแล้วไหลเจ้าพวกโง่หลังจากนั้นเนี่ยผมเลยใช้ผลผ้าครับแล้วก็แปลงร่างเป็นไททันหกสิบเมตรแล้วใส่หน้าพวกมันทันที และในที่สุดพวกมันก็ตายกันจนเรียบฮ่าฮ่าแต่ผมเนี่ยกำลังสังเกตดาบตรงกลางผมจึงเอามากดกดแต่มันขึ้นว่าอะไรสักอย่าง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะใครรู้ช่วยคอมเมนต์ตรงนี้เลยนะโอเคเปล่าคอมเมนต์ไว้เลยเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะไปทำให้ว่ามันคืออะไรเพราะผมไม่รู้ตั้งนานนะคือไม่ได้เล่นตั้งนานก็เลยไม่รู้อะไรเลยเข้าใจเปล่าหลังจากที่ผมทำการล้างแค้นเสร็จเนี่ยผมก็ทำการเบิกเจ้าเรือคู่ใจครับผมหรือว่าเจ้าเรือหัวกล้วยนั่นเอง banana boat อะชื่อเทจะตายหัวกล้วยไม่มีใครเรียกผมเรียกเองผมเนี่ยทำการสำรวจโลกกว้างครับท่องโลกใหม่เพราะผมไม่รู้เดี๋ยวว่าโลกนี้มันมีอะไรบ้างแต่ผมเนี่ยก็นึกได้ว่าผมควรจะกลับไปที่เกาะเดิมเพื่อทำการฆ่าบอสเพราะบอสก่อนนั้นเนี่ยผมยังไม่เคยฆ่ามันเลยครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปดูเองว่าบอสก่อนนั้นเนี่ยมันกระจอกหรือเปล่าแต่ตอนนี้มันสู้ผมไม่ได้แน่นอนเชื่อผมไม่รับประกันเลยผมเวลเยอะกว่ามันเยอะฮ่าฮ่าไอ้กระจอกเองเสร็จข้าแน่แล้วพอผมมาถึงก่อนเนี่ยผมก็ไม่รอช้าก็ผมรีบมารับ quest แล้วก็ไปหาบอสทันทีแต่สิ่งที่ไม่คาดคิดแม่งเอ้ยบอสไม่เกิดผมก็งงว่าทำไมบอสไม่เกิดผมเข้าเซิร์ฟมาตั้งนานแล้วนะสงสัยมันจะไม่อยากสู้กับผมผมบอกแล้วเห็นไหมครับว่าผมเก่งกับมันจนมันกลัวแล้วก็หนีผมไปเลยอ่ะเออก็คนมันเก่งอะครับน้องขอโทษขอโทษไม่ต้องอิจฉาพี่นะคนมันเก่งอะพูดเล่นครับคนดูอย่าเพิ่งหมันใส่ผมไปซะละพอผ่านมาสักพักเนี่ยวิญญาณของผมที่เคยเล่น OnePiece Legendary เนี่ยมันก็พุ่งผ่านมาอีกครั้งเพราะผมเนี่ยทำการปีนนู่นไต่นี่เพื่อที่ผมเนี่ยจะได้เช็คดูครับว่าตรงนั้นเนี่ยมีผลไม้ปีศาจเกิดหรือเปล่าภายใน OnePiece Legendary เนี่ยมันจะมีผลไม้ปีศาจเกิดอยู่ใช่ไหมทั้งในบนภูเขาในพุ่มไม้บนพื้นในต้นไม้อะไรเต็มไปหมดเลยปวดหัวไปหมดคือถ้ามัน drop บ้างเนี่ยก็คงจะดีนะครับเพื่อผมจะได้ว่าผลใหม่จะได้มารีวิวหรือเอามาใช้อะจะได้โหดๆก็คนมันอยากโหดบ้างครับตอนนี้ก็เป็นไอ้กากใช้ผลพาอยู่นั่นแหละอยากจะบอกโหดกับเขาบ้างใคร donate มาเนี่ยก็ donate มาทีนะครับพี่ไม่มีตังค์แล้วจนเลยแต่จะว่าไปเนี่ยเมืองนี้เนี่ยก็เหมือนเมืองที่แม่เอเลนโดนไททันแดกมันก็นะโคตรเหมือนเลยหลังคาบ้านก็เหมือนกันผมไม่รู้นะครับว่าในอนิเมะ OnePiece เนี่ยเมืองนี้เขาเรียกว่าเมืองอะไรคนดูน่าจะรู้อ่ะบอกผมด้วยนะแต่ผมบอกเลยว่าเรื่องนักผจญภัยผมยังไม่หมดผมจึงเลยจะขึ้นในเหลืองหัวกล้วยของผมแล้วก็ขึ้นไปผจญภัยต่อเพราะผมเนี่ยก็อยากรู้ว่าในเมืองข้างหน้าเนี่ยมันจะมีเกาะอะไรบ้างฮ่าน่าจะสนุกน่าดูเลยล่ะคุณผู้ชมและแล้วผมก็ได้มาถึงที่เกาะต้นไม้ผมจึงเช็คซะหน่อยว่า quest เนี่ยมันใช้เวลเท่าไหร่มันใช้เวลพันเจ็ดร้อยผมบอกเลยว่า อี พี หน้าเนี่ยมันโดนผมแน่เกาะนี้ต่อมาเนี่ยผมจึงเลยที่จะแปลงร่างเป็นไททันหกสิบเมตรแล้วก็เช็คดูพวกนี้มันโหดแค่ไหนสรุปพวกมันก็ไม่ได้โหดเท่าไหร่นี่นาเฉยๆอ่ะพวกนายอ่ะจู่ๆเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามีวิญญาณลิงหรือตัวอะไรมาเข้าสิงผมพออยู่ดีๆเนี่ยผมก็ไปปีนต้นไม้เฉยเลยอ่ะปีนไปปีนมาปีนก็ไม่ขึ้นเออไม่ปีนแมงละเสียอารมณ์ อี พี นี่เนี่ยเราทำการเดินทางมาตลอดทั้งคลิปเลยไม่ว่ามาจะเร็วสักแค่ไหนเนี่ยก็ต้องแพ้ลาอยู่ดีนะครับทุกคนผมว่าลาไปก่อนสำหรับ อี พี นี้เป็นเท่านี้นะครับแถมได้กดไลค์ผมฝากกดไลค์แล้วก็ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกัน